สวัสดีครับ วันนี้ผมวรเชษฐ์วังพรากรจะนำเสนอ สวนอะโวคาโดของของผมเองนะครับ ซึ่งปลูกได้ประมาณห้าปีแล้ว เราจะมีอยู่สองสายพันธุ์นะครับที่ปลูกในสวนนี้มีสายพันธุ์แฮสกับสายพันธุ์บัคคาเนีย ซึ่งจะแตกต่างกันสายพันธุ์แฮสจะเป็นสายพันธุ์หนัก สายพันธุ์บัคคาเนียจะเป็นสายพันธุ์เบานะครับ สายพันธุ์แฮสเนี่ยครับลักษณะที่เราเห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับ จะเป็นต้นและใบใบจะเรียวยาวนะครับดูใบก่อนนะครับ ใบเรียวยาว พันธุ์ที่เรานำเข้ามาจากนิวซีแลนด์นะครับวันนี้ ครับส่วน ผลนะครับผลอะโวคาโด เรามาดูผลอะโวคาโดก่อนเลยก็ได้นะครับ ครับเนี่ยครับลักษณะของลูก ผิวจะขรุขระลีๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับ จะเห็นทุกลูก เนี่ยครับ อะโวคาโด พันธุ์แฮส จะเริ่มออกดอกตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ผลก็จะสุกในเดือนพฤศจิกาเหมือนกันพฤศจิกาธันวามกรา สามเดือนนี้ก็เราจะเริ่มเก็บเกี่ยวได้เลย เพราะแต่ละชุดออกไม่สม่ำเสมอครับดูดูฝั่งนี้นะครับยังเล็กอยู่เลยครับ ดูสังเกตดูได้ว่ายังยังเล็กอยู่ ครับ อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสักเดือนหนึ่งครับ ลักษณะต้นเราก็เป็นต้นต้นที่เราเสียบมานะครับดูได้นะครับ ต้นที่เราเราใช้ต้นตอเดิมนะครับ ต้นตอเป็นพันธุ์พื้นเมืองแล้วเราเสียบด้วยยอด สายพันธุ์แฮสเข้ามานะครับ ต้นนี้สี่ปีครับ ต้นนี้นี่สี่ปีครับผม เดี๋ยวเรามาดูสายพันธุ์บัคคาเนียอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ครับ บัคคาเนีย ใบลักษณะของใบนะครับ จะใหญ่กว่า ไม่เหมือนพันธุ์แฮสพันธุ์แฮสใบจะเรียวๆยาวๆนะครับ และลูกนะครับเดี๋ยวเราดูลูกใหญ่ของนี้หน่อยก็ได้ ยังไม่ทันโตนะครับนี่ได้ประมาณสักสองเดือน ลูกจะผิวเรียบนะครับจะไม่ขรุขระ ยิ่งโตยิ่งจะผิวจะยิ่งเรียบ แล้วก็ลูกจะผลจะใหญ่นะครับผลสองลูกโลสามลูกโลแต่พันธุ์แฮสนี่ขั้นต่ำก็อยู่ประมาณสี่สี่ห้าลูกขึ้นไปนะครับ ผลผลิตที่ออกต่อต้นก็อยู่ที่ว่าเราดูแลต้นได้ดีแค่ไหนนะครับ เรายินดีนะครับที่สวน วังพลากรอยู่อำเภอพบพระจังหวัดตราดจังหวัดตากนะครับ เรายินดีที่ให้ท่านเข้าชูเข้าชมได้ศึกษาดูสายพันธุ์อะโวคาโดจากที่นี่ ตอนนี้พันธุ์แฮสของเราที่มีอยู่เป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุด แล้วเรามีกิ่งพันธุ์เรามีผลผลิต ที่ออกสู่ท้องตลาดด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Well, the party was nice, the party was pumping.
Hey,
And everybody having a ball.
hey, hey.
Until the fellas started.